Yeah, but yo, listen like this. Hey, so you keep my some messyนะ Alright, yeah, let's go. Mesti jam yao. Alam. WDK. Bye.
WDK Vibe เดือดทุกก้าวที่เดินมา เสียงดังเหมือนฟ้าผ่าไม่ว่าที่ไหนก็มีแต่ตะโกนว่าเราคือแก๊ง WDK ไม่มีทางถอย ใครที่เข้ามาขวางพวกกูแน่นอนว่าพวกมึงไม่มีทางรอด แล้วพวกมึงจำไว้นะ WDK yeah. ปีศาจสูทขาวที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ Yeah. โอ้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 สเวียสั่งลุย พวกกูก็พร้อมปะทะแพ้ไม่พร้อม แต่พวกกูพร้อมชนะ พวกมึงดูด้วย ว่าบอสเวียกูมากับใคร พี่อิดพร้อม support เงินพวกกูเลยไม่เคยขาดไป ใครที่มันนะห้าวดูซองพี่สั่งกับไอ้บิ๊กไปเก็บพร้อมบรรจุกระสุน ไปเต็มแม็กเตรียมซองพวกมึงลงไปคุยกับยมบาลและอีกคนไอเดนน้องเล็กในแก๊งพร้อมทำทุกอย่างไม่ว่าจะติดจะฟาร์มน้องกูทำได้หมด อย่าคิดว่ากูจะตามแล้วพวกมึงจำไว้นะมังกรที่อยู่บนแผ่นหลังพวกกูนะมันจะกลายเป็นตำนานที่ไม่มีใครเอาลงได้อะ WDK Vibe เดือดทุกก้าวที่เดินมา เสียงดังเหมือนฟ้าผ่าไม่ว่าที่ไหนก็มีแต่ตะโกนว่า เราคือแก๊ง WDK ไม่มีทางถอยแย่ใครที่เข้ามาขวางพวกกูแน่นอนว่าพวกมึงไม่มีทางรอด แล้วพวกมึงจำไว้นะ WDK ปีศาจสูทขาวที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ Yeah. Yo, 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 yo. WDK Vibe เดือดทุกก้าวที่เดินมา เสียงดังเหมือนฟ้าผ่าไม่ว่าที่ไหนก็มีแต่ตะโกนว่า เราคือแก๊ง WDK ไม่มีทางถอยใครที่เข้ามาขวางพวกกูแน่นอนว่าพวกมึงไม่มีทางรอด แล้วพวกมึงจำไว้นะ WDK ปีศาจสูทขาวที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ Yeah.